โอเคครับ ตอนนี้ <coughs> เกมนะครับ เหมือนจะได้แจก25 ตั๋วให้ผมฟรีนะครับ แล้วก็ในวันนี้ก็เลยจะเอามาเปิดล่าหากินโทคิเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ 40 ตั๋วกาชาครับ เมื่อวานเปิดล่าไปอีก ก็เยอะประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ขอให้มันจบที่ตรงนี้นะ ไม่อยากให้มันไปไกลกว่านี้แล้ว ไป ซึ่งในไอดี หลักผมได้ออกกินโทคีไปเรียบร้อยนะ ค่อนข้างดีใจ ปลื้มปิติมาก แม่งออกให้ วุบ บูม โอ้ ไงดีวะเนี่ย เสียวๆว่ะ ตัวตลก โอ้โห คุณกินน่ะ คุณกินน่ะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวขอลอง รี ไอดี ไม่ใช่รีดี ออกเกมแล้วเข้าใหม่ เป้ง โอ้โห ฮิเมะ ยังไม่ใช่วะ ยังไม่ใช่ ยังไม่โดนตอนนี้อ่ะ ขอดีก่อนละ มา ออกช่วงวันศุกร์นี้นะ เนี่ย โคลัมโบเนี่ย อีก 3 วันก็จะออกแล้วครับ ก็เลยต้องรีบตามล่าหน่อย โดยคิดว่า ID นี้ผมจะเล่นเป็น ID ป้ายเหลืองนะครับ ป้ายเหลืองก็คือจะเอาเวลประมาณสัก 80 แล้วก็เล่นสะสมรูบี้ไปเรื่อยๆ พัฒนา ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ ก็คิดว่า น่าจะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรในการที่จะ ไต่ขึ้นลีกบางลีก แต่ว่าไม่น่าจะใช่เรื่องยาก ในการไต่ได้นะครับ เพราะว่าเรามีเจ้าตัวบินดุด้วย ก็น่าจะค่อนข้างง่ายขึ้นพอสมควรนะครับ ส่วนในเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะ ว่าจะได้หรือเปล่า ดาวินชีว่ะ ตัวใช้ได้นะ สกิลก๊อป โอเค ได้ตัวใช้ว่ะ ดาวินชี 8 ตัวสุดท้าย ไม่ออกก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปเล่นเคลียร์ด่านอะไรกันต่อครับ แล้วก็สะสมรูบี้ยาวเลย ไม่น่ายาวนะ ผมจะน่าจะรอใช้รูบี้ให้จบคริสต์มาสนะครับ เพราะว่า ผมคิดว่า ใช้ในคริสต์มาสเนี่ยน่าจะคุ้มที่สุดแล้วรูบี้ โอเค ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปเคลียร์ quest กันต่อนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะมาตามล่า หาสำหรับกินโทคิกับ คางูระต่อนะครับ เมื่อได้2ตัวไหนนะครับ คือ มันก็สามารถใช้งานได้ครับ ตอนนี้ก็เหลือ <coughs> 13 ตั๋ว ก็ 400 เป็น 4 รูบี้นะครับ แต่ว่ารูบี้จะเอาไปเปิดเกียร์คริสต์มาสนะครับ โอเค let's go หิเมะ อุ้ย คางูระมานะครับ ผมคิดว่าไอ้พวกเนี้ยที่ถ้าผมได้มาคือผมสามารถใช้ได้หมดเลย เนี่ย ไอ้พวกอะไรเอ่ยเนี่ยคือสามารถใช้ได้นะครับ มันสามารถใช้ได้เลย นะครับ แบบ200รูบี้แรก โบง เบง โบง โอ้โห เอาเรื่องอยู่ว่ะ เปิดตัวนี้ก่อนนะ กบ อันต้าสัก2ตัวได้ไหม อันต้าแปะดาว2ตัว อันต้า โอ้ โอ้ สวย โอเค ได้มา2ตัวเลยนะครับ โอเค ผมในความคิดส่วนตัวผมนะ คิดว่า ตัวที่เราจะปั้นต่อจะเป็น คางูระนะ แต่ว่าเราจะเก็บกบไว้ก่อน เผื่อได้กินโทคิขึ้นมา มันสามารถปั้นได้ต่อเลย ครับ อีก200รูบี้ ขอเปิดตู้บนบ้าง ตู้ล่างทำพิษ ขอได้ปืนแบบโดนแน่นอนแบบแจ่มๆได้ไหม โอ้ กระดิ่งว่ะ ไอ้เหี้ยเกลือ โอ้ เกลือว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็โอเคอยู่ โอเคอยู่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพอเพียงเท่านี้นะ โดยส่วนที่เหลือนะ ผมน่าจะไปหา ทางด้านเนี่ย ไอ้พวกเนี้ย มาจาก stage ไอ้เหี้ยต้องเวล90ก่อน มาจาก stage ต่างๆนะ แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงที่แบบ มันจะโดนทะลุป้ายเหลืองอะไรเงี้ย คือผมต้องปลดล็อกจุติให้ได้ก่อนเพราะมันเวล90โอเค ในคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะ ขอบคุณมาก